สพฐ สกศ จับมือ MOU ส่งเสริมนักวิจัยรุ่นเยาว์ ขับเคลื่อนการเรียนรู้ ฐานวิจัยสู่ห้องเรียนประถมศึกษา เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพิเชษฐ์ โพธิ์ภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิทย์ เอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษา ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ เพื่อส่งเสริมการวิจัยสำหรับนักวิจัยรุ่นเยาว์ การลงนามในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนแนวคิด เรียนรู้ผ่านการวิจัย หรือ Research-based Learning สู่ห้องเรียนระดับประถมศึกษา เพื่อให้ครูและนักเรียนได้ฝึกคิดวิเคราะห์ตั้งคำถาม และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ผ่านการเรียนรู้เชิงปฏิบัติจริง โดยสพฐและสกศ จะร่วมดำเนินงานในพื้นที่นำร่อง สี่ จังหวัดได้แก่ ประจวบคีรีขันธ์ นครนายก นครพนม และน่าน เพื่อพัฒนาโมเดลการเรียนรู้ฐานวิจัย ให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่ ก่อนขยายผลสู่โรงเรียนทั่วประเทศ มุ่งสร้างครูและนักเรียนให้เป็นนักคิด นักพัฒนาในอนาคตต่อไป